แม่โบวันนี้น้องเพิ่งฉีดวัคซีนสี่เดือนมานะคะหลังจากฉีดนะคะน้องถ่ายมาได้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วค่ะช่วงเวลาจะห่างกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครั้งเนาะจากปกติน้องจะถ่ายแค่วันละสามครั้งนะคะคือเช้าเย็นก่อนนอนแบบนี้ผิดปกติไหมน้องตัวลุมๆค่ะไม่ลองค่ะลองวัดไข้น้องได้ สามสิบหกจุดห้า คุณแม่โบไม่แน่ใจว่าสี่เดือนได้กินโรต้าไวรัสใช่ไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ถ้าสมมุติว่าใช่นะคะคือวัคซีนโรต้าไวรัสเป็นวัคซีนหยอดปากเนาะหลังจากที่กินไปแล้วค่ะอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดเจอเจอได้นั่นก็คือว่าถ่ายถ่ายท้องเสียลักษณะแบบอารมณ์เหมือนแบบถ่ายถ่ายท้องเสียถ่ายเหลวอะไรแบบนี้ค่ะหรือบางคนก็จะมีอาการคืออาเจียนนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีอาการก็คือมีไข้นะคะเนาะถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่บอกว่าใช่ค่ะแม่หยอดโรต้าไวรัสเพราะฉะนั้นคือเจอได้นะสิ่งที่คุณแม่จะช่วยลูกได้นั่นก็คือว่าให้ลูกกินนมนะคะบ่อยๆแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เวลาที่ลูกมีไข้ เช็ดตัวลดไข้ได้หรือว่าถ้าที่บ้านนะคะมีปรอทวัดไข้ถ้าไข้เกินกว่าสามสิบแปดองศานะคะก็สามารถป้อนยาพาราให้ลูกได้แต่ถ้า สามสิบหกจุดห้า นี่คือเป็นแค่อุณหภูมิกายปกตินะคะเนาะโอเคไหมเอ่อเวลาที่มีไข้เราจะตัดกันคือที่อุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาขึ้นไปนะคะอันนี้คือมีไข้นะคะโอเค